อันนี้ตังสาธุรูปานัง กตัญญูกตเวทิตา ความเป็นผู้รู้จักบุญคุณแล้วตอบแทน นั้นเป็นเครื่องหมายของคนดี ก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่าน
ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระสัทธรรมทั้งสามและพระอริยเจ้าทั้งสี่ ขอคารวะคณะสงฆ์หมู่ใหญ่และก็ขอความสุขความเจริญในธรรม จงมีแก่สาธุชนทุกท่าน กับผมด้วยอาตมาภาพพระมหาแกะทิต ญาโณ ขอ แนะนำสาธุชนทุกท่านให้รู้จักวัด โนนทองหลางบ้านคำพระคูณ ซึ่งบูรณะให้เป็นศูนย์การศึกษาพุทธศาสนา ครบวงจร ทั้งพระธรรมวินัย และศาสนา วัตถุศาสนบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์ ที่ผ่านมา สองพันหกร้อย เก้า แต่ที่วันนี้ก็จะมาขอแนะนำ วิหารพระเจ้า ยี่สิบแปด องค์ และโครงการที่จะ พัฒนาไปข้างหน้าและกำลังพัฒนาอยู่ ตอนนี้ก็จะพาสาธุชนทุกท่านไปเที่ยวชม วิหารพุทธเจ้าหยก ยี่สิบแปด พระองค์ แต่ที่จริงก็เกินแต่พระ ยี่สิบแปด พระองค์นั้นที่ปรากฏชื่อในพระไตรปิฎก แล้วก็ติดตามมาทางนี้นะเราจะพาไปดู ที่เรามองเห็นนี่ก็คือวิหารพุทธเจ้า ยี่สิบแปด องค์ ที่มองเห็นที่มองเห็นตรงนี้ก็คือ เจดีย์ ไม้แดงพุทธประวัตินะ อันนี้ก็คือเป็น เจดีย์วิหาร พุทธประวัติที่แกะสลักหล่นในต้นไม้แดงยืนต้นทั้งต้นตั้งแต่โคนยันถึงยอด คือเริ่มประวัติ ของพระเจ้าตั้งแต่สมัยเป็นสุเมธดาบสปรารถนาพระเจ้า จนถึงมาประสูติเป็นสิทธัตถะและก็ ออกบวชจนถึงตรัสรู้และปรินิพพานนะคือเรียกว่า วิหาร เจดีย์ไม้แดงพุทธประวัตินะคือตรงนี้นะมีความสวยงามมาก ทางหน้าก็จะเป็นอุทยานพุทธประวัติเอาคราวนี้เราเข้าไป ข้างในภายใน วิหารพุทธเจ้า ยี่สิบแปด พระองค์ ที่เราเห็นอยู่ตรงกลางนั่นคือพระประธานพระโคตมะองค์ที่ ยี่สิบแปด หน้าตัก สามเมตร คือเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ นิ้ว น้ำหนัก สิบเจ็ด ตัน เรามารู้จักถ่ายตรงนี้กัน พระมหาแกะทิตญาโณ เรียกว่าพระแกะหยก คือแกะหยกเป็นมหาแกะ องค์นี้เป็นผู้ พาพุทธบริษัท สร้าง พระพุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์คือองค์นี้ โดยที่คุณโยมอ้วนจากมณเลแกะถวาย เป็นปรางประจำวันเกิดของพระมหาแกะ เป็นไม้ตะเคียนทองแกะปางบิณฑบาต อันนี้พระองค์นี้ น้ำหนักอยู่ประมาณเกือบสองตัน เนี่ยแค่แค่นี้สองตันเพราะเป็นไม้สักทองแช่น้ำ แล้วก็ท่านมหาประหยัด จาก นำไม้สักมาจากอำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก แต่ คุณโยมทางกรุงเทพเป็นเจ้าภาพ แกะถวาย องค์ที่หนึ่งพระ ตันหังกรสัมมาสัมพุทธเจ้า อันนี้ก็เป็น องค์ที่สองนะ ทรงพระนามว่าพระเมธังกรพุทธเจ้า องค์ที่สาม ทรงพระนามว่าพระสรณังกรสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์ที่สี่ทรงพระนามว่าทีปังกร สัมมาสัมพุทธเจ้าตรงนี้มีความสำคัญองค์นี้ คือองค์นี้ก็มีสุเมธดาบส ได้เกิดศรัทธาเลื่อมใส ได้ปรารถนา ได้ตนเองทอดกายเป็นสะพาน ให้พระ ทีปังกรสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมกับสาวกนั้น เดินเหยียบเป็นสะพานข้ามไป แล้วก็ทำความปรารถนาว่าขอให้ข้าพเจ้าเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคต พระสัมมาสัมพุทธเจ้าชื่อทีปังกร ได้เล็งอนาคตังสยานว่า นับตั้งแต่นี้ไปสี่อสงไขยหนึ่งแสนมหากัป เจ้าจะได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าชื่อว่าพุทธโคดม นะก็ดำเพ็ญเพียรปารมีมาผ่านยี่สิบสี่พุทธันดร ก็คือพระเจ้าของเราก็คือสุเมธาดาบสคนนั้น สุเมธาดาบสคนนั้นก็คือพระเจ้าองค์ปัจจุบันนี้ชื่อว่าพุทธโคดม แล้วก็องค์ ที่ห้านี้ชื่อว่าโกณทัญญะสัมมาพุทธเจ้า องค์ที่หก ทรงพระนามว่ามังคละ สัมมาสัมพุทธเจ้า องค์ที่เจ็ดทรงพระนามว่าสุมาณะสัมมาพุทธเจ้า องค์ที่แปดนะ ทรงพระนามว่าเลวตะสัมมาพุทธเจ้า องค์ที่สิบตัวโสภิตะสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์ที่องค์ที่เก้าองค์ที่สิบทรงพระนามว่าอนงวัฒสีองค์นี้สำคัญอยู่ คือสมัยนั้นสมัยพระเจ้าองค์นี้ มีสรทดาบส มีบริวารได้อภิญญาหก ได้อภิญญาห้ายกเว้นอาสวัคยาน ได้เห็นพระพุทธเจ้าองค์นี้เกิดศรัทธาเลื่อมใส ก็จึงปรารถนาเป็นอัครสาวกเบื้องขวา ก็คือพระสารีบุตร ปัจจุบันนี้เองแต่ได้ปรารถนาเป็นอัครสาวกเบื้องขวาสมัยนั้นทรง ชื่อว่าสารทดาบส แล้วก็ชวนเพื่อนชื่อว่าวุฒินะ สิริวุฒะเป็นคฤหบดีมาปรารถนา สิริวุฒะนั้นก็คือพระโมคคัลลานะคือปัจจุบันนี้ฉะนี้จึงมีความสำคัญ คือสำคัญต่อพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ จึงบำเพ็ญเพียรมานะถึงนะ สิบสี่พุทธันดรด้วยกันนับตั้งแต่องค์นี้ไป องค์ที่สิบเอ็ดทรงพระนามว่าปทุมะพุทธเจ้า องค์ที่สองทรงพระนามว่า นารทสัมมาพุทธเจ้า องค์ที่สิบสามทรงพระนามว่าปทุมุตตระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์ที่สิบสี่ทรงพระนามว่าสุเมธดาบส เอาตอนนี้เรามาทางด้านหน้า องค์นี้คือปางปฐมเทศนาหน้าตักห้าสิบนิ้ว นะอยู่ด้านหน้ามีอยู่ห้าองค์ องค์ที่สองนี่ปางศรีลังกา นะหน้าตัก หนึ่งร้อยเก้านิ้วเกือบสามเมตรหนักสิบห้าตัน แล้วก็เราก็ไปดูองค์กลางเป็นประธานคือโคดม อันนี้ภาพพุทธเมตตาที่พุทธคยาจากของจริง คือองค์นี้ก็คือพระ โคดม สัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งเป็นองค์ปัจจุบัน อันนี้หน้าตักสาม สามเมตรหรือหนึ่งร้อยยี่สิบนิ้วหนักสิบเจ็ดตันองค์นี้หนักสิบเจ็ดตันนะ อ่าองค์นี้ก็คือเจดีย์พุทธคยา แล้วก็คือองค์นี้เป็นทรงพุทธเมตตา กับองค์เดียวกันองค์นั้นองค์เดียวกันนะเป็นประโยคครับอันนี้ก็สองเมตรครึ่งหรือหนึ่งร้อยเก้านิ้วหนักสิบห้าตัน องค์นี้เขาเรียกปางแสดง โอวาทปาติโมกข์องค์พุทธโมกข์นะ หน้าตักนะ สี่สิบห้านิ้วห้าสิบห้านิ้ว อันนี้ก็เป็นหินทรายที่เก็บไว้เสาหินทรายทุกเสาอยู่ต้องเก็บไว้หินทรายยาวสามเมตรนะนะ ยาวสามเมตร เอาฝั่งโน้นสิบสี่พระองค์องค์ที่สิบห้ามาต่อตรงนี้ องค์ที่สิบห้าทรงพระนามว่าสุชาตะสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์ที่สิบหกเพราะว่าทรงพระนามว่าปิยทัสสีพุทธเจ้า องค์ที่สิบเจ็ด ทรงพระนามว่าอัตตทัสสีสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์ที่สิบแปดทรงพระนามว่า ธรรมทัสสีพุทธเจ้า องค์ที่สิบเก้า ทรงพระนามว่าสิทธัตถะสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์ที่ยี่สิบทรงพระนามว่าติสสะ สัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ที่ยี่สิบเอ็ดทรงพระนามว่าปุสสะนะ พุทธเจ้าองค์ที่ยี่สิบสองทรงพระนามว่าวิปัสสีนะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์นี้พระศรีวลีได้ปรารถนา เป็นผู้มีเลิศลาภสักการะคือที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระนามว่าวิปัสสีคือองค์นี้นะองค์ยี่สิบสองนะ ก็ผ่านพุทธบันดรไปถึงเจ็ดพระองค์ด้วยกันนะ องค์ที่สิบสามทรงพระนามว่าสิกขีพระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์ที่ยี่สิบสี่ทรงพระนามว่าเวสสภูสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์ที่ ยี่สิบห้านะนะ ทรงพระนามว่ากกุสันทะอันนี้ก็ขออธิบายเพิ่มเติม นับตั้งแต่องค์นี้ไปถึงองค์สุดท้ายนั้นนะ เป็นพระเจ้าที่เกิดจะตรัสรู้ในภัทรกัปนี้คือในโลกนี้นะแต่ตรัสรู้ไปแล้ว สี่พระองค์เหลืออยู่องค์หนึ่ง แต่พวกนั้นจะอยู่คนละกัปกัน คือทั้งสี่องค์นี้ก็เป็นพุทธเจ้าที่จะตรัสคือพูดง่ายว่าโลกนี้ตั้งแต่เกิดขึ้นก่อโลกขึ้นมา จนโลกสลายไปจะมีพระเจ้ามาตรัสรู้ถึง ห้าพระองค์ด้วยกันแต่ตรัสรู้ไปแล้วสี่พระองค์ เหลือองค์หนึ่งคือพระศรีอริยเมตไตรและโลกนี้ก็จะสลายไปนะฉะนั้นตั้งแต่องค์ยี่สิบห้าไปถึงองค์ที่ ยี่สิบแปดและองค์ยี่สิบเก้านั้นเป็นพระพุทธเจ้าในภัทรกัปนะภัทรกัป องค์ที่ยี่สิบหกทรงพระนามว่าโกนาคมนะ องค์ที่ยี่สิบเจ็ดทรงพระนามว่ากัสสปะ และองค์ที่ยี่สิบแปดนี้คือองค์ปัจจุบันทรงพระนามว่าโคตมะโคตมะ อันนี้ก็เป็นพุทธรูปปางเปิดโลกหรือเป็นไม้ตะเคียนเหมือนกัน คราวนี้ฝั่งนี้ก็คือนางภิกษุณี นางภิกษุณีก็มีมากเหมือนกันแต่ที่ทำไว้แค่แปดองค์ องค์นี้มหาประชาบดีเถรีก็คือความสำคัญ หนึ่งเป็น พระ พระแม่นมของเจ้าชายสิทธัตถะ สอง ได้เป็น ภิกษุณีคนแรกในพระพุทธศาสนา นะคือองค์นี้ท่านมีความสำคัญว่า เป็นพระมารดานมของเจ้าสิทธัตถะ ส่วนนางเขมาเนี่ยเป็นผู้รับเอตทัคคะเป็นผู้เลิศด้วยปัญญา เนี่ยคือปัญญา ส่วนนางอุบลวรรณาเถรีเนี่ยเป็นผู้รับเลิศด้วยอิทธิฤทธิ์ แต่ถ้าตามประวัติศาสตร์ว่าเป็นภิกษุณีที่สวยที่สุดองค์นี้นะสวยที่สุดนะ ไม่มีคนหนุ่มมาติดต่อเยอะแยะแต่คำว่าแต่งงานสำหรับนางนั้นเหมือนคำเอามีดอิโต้ฟันหัวนะ นางเกลียดในการแต่งงานนะ ส่วนนางธรรมทินนานี่ก็มีความสำคัญคือสามีชื่ออุบาสก ไปฟังธรรมได้เป็นอนาคามี ก็ตัดกามมาก็ไม่สนใจเลยขอมาบวช แต่ว่าฟังธรรมที่หลังได้เป็นพระอรหันต์แต่สามียังเป็นพระอนาคามีอยู่แต่นี่ได้เป็นพระอรหันต์ก่อนนะ นางปตาจาราเนี่ยเป็นหมอลำที่ดังมากนะหมอลำอีสานไม่ใช่ว่านางปตาจาราเป็นเป็นหมอลำนะเขาไม่ได้เป็นหรอก เป็นชีวิตที่หักเห จากสบายที่สุดก็ลำบากที่สุด และทุกข์ที่สุด ก็พ้นทุกข์ทั้งปวงได้คือเป็นพระอรหันต์ รายการมันนั้น นางกุณฑลเกสีเป็นคนสบายที่สุดเป็นคนที่ฆ่าสามีแล้วออกบวชได้เป็นพระอรหันต์ ส่วนนางยโสธราเถรีนี้ อันนี้ไม่มีบทบาทใดๆแต่เป็น อดีตเป็น มเหสีของเจ้าชายสิทธัตถะ นะก็ที่เอามาเป็นบทที่ไว้คือได้สำเร็จทั้งสองคน ส่วนสังฆมิตานี้นะเป็นหลังพุทธกาลเป็นพระธิดาของพระเจ้าอโศกมหาราช เป็น น้องสาวของพระมหินทเถระได้มาบวชในพุทธศาสนา และเป็นผู้นำต้นศรีมหาโพธิ์ไปถวายแก่ พระเจ้าเทวนัมปิยติสสะที่ประเทศศรีลังกา แต่ต้นโพต้นนั้นก็มีอายุถึง สองพันสามร้อย กว่าปีต้นโพต้นนี้นะที่นางเอาไป มอบให้ประเทศศรีลังกา ไม้ค้ำกิ่งโพและกำแพงนั้นทำด้วยทองคำทั้งหมด น่าอัศจรรย์มากอันนี้ก็เป็นพระธิดาของพระเจ้าอโศกมหาราช แล้วก็เป็นคู่เป็นน้องสาวคือบวชทั้งพี่ทั้งน้อง พี่ก็คือพระมหินทเถระ น้องคือสังฆมิตาเป็น โอรสและพระธิดาของพระเจ้าอโศกมหาราชผู้ยิ่งใหญ่ วัดโนนทองหลางแห่งนี้ตั้งอยู่ที่บ้านคำพังขูด อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ด แล้วก็บูรณะให้เป็นศูนย์ศึกษาพุทธศาสนา ครบวงจรทุกรูปแบบ ทั้งคำสั่งคำสอนทั้ง ประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา สองพัน หกร้อยเก้า ปี ใครอยากจะทราบเรื่องใดยกตัวอย่างเช่นพุทธรูปองค์แรก เกิดขึ้นเมื่อไหร่ใครเป็นคนสร้าง แล้วพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่อยู่ทั่วโลกก็จะจำลองไว้ตรงนี้ทั้งหมด แล้ววิหารตรงนี้เป็นวิหารพุทธเจ้าที่ ปรากฏในพระไตรปิฎก ยี่สิบแปด พระองค์แต่ให้เข้าใจว่าคำว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น เป็นตำแหน่งใครก็ได้ที่จะเป็นพระเจ้าเป็นได้แต่ต้องใจถึงต้องใจถึงเท่านั้น แล้วก็แต่ที่ไม่ปรากฏชื่อนั้นมากกว่าเมล็ดทรายในมหาสมุทรแต่ที่ปรากฏ ชื่อในพระไตรปิฎกในพุทธวงศ์นั้น พระองค์ตรัสเอาไว้มี ยี่สิบแปด พระองค์นะนี่ก็คือสรุปให้สาธุชนทั้งหลายได้รับฟังกัน เราเห็นตั้งเป็นนี้และส่วนที่อื่นอยากจะมาฟังแล้วก็มาศึกษาเอง นะแล้วก็ตรงนี้จะสร้างให้เป็นเหมือนกับดังว่า นครวัดนครธมเลยทีเดียวแต่ทีนี้มีพิเศษกว่าใครก็คือเป็นพุทธเจ้าหยก นะ ทั้งหมดที่ในภายในนี้ก็ สี่สิบห้าองค์ นะแต่ ตัวเด่นนั้นก็คือพระสัมมาพุทธเจ้า ยี่สิบแปด พระองค์ที่ปรากฏชื่อในพระไตรปิฎก นี่ก็ขอให้ผู้ฟังได้รับทราบท่านใดที่จะ มาศึกษาหาข้อมูลก็มาตรงนี้อันนั้นเนี่ยจะไปต่อว่าโครงการที่กำลังทำอยู่มีอะไรบ้างและองค์การในอนาคตมีอะไรบ้างเราไปดูกัน
Action.
พระองค์นี้เป็นปรางพุทธเมตตามีหน้าตักอยู่หนึ่งร้อยเก้านิ้ว น้ำหนัก สิบหกตันครึ่งอันนี้มาตั้งตรงนี้คือจะบูรณะโบสถ์ใหม่โบสถ์มันแคบนั่งได้แค่ โบสถ์สวยแต่แคบและมีหนำซ้ำข้างในก็สกปรกไปขี้นกพิราบได้ขี้ค้างคาว อันนี้ก็มาตั้งพระประธานที่จะบูรณะโบสถ์ใหม่จากที่นั่งอยู่สบาย ประมาณสิบห้ารูปเราจะขยายให้เป็นโบสถ์ใหม่ จากพระประธานทองเหลืองสี่สิบห้านิ้ว ก็จะเป็นพระหยก หน้าตักหนึ่งร้อยเก้านิ้วสิบหกตันครึ่งนะ แล้วก็เป็นพระประธานแล้วอุโบสถดังนี้จากที่นั่งสิบห้ารูปก็จะให้นั่งได้สามร้อยรูป พระพุทธรูปองค์นี้ ทรงพระนามว่าเอาโลกนะ เป็นพุทธรูปที่ปรางตรวจดูสัตว์โลก ต้นฉบับอยู่ที่ภูเขาประเทศศรีลังกา ซึ่งแกะภูเขาทางลูกเป็นพุทธรูปองค์นี้ นี่คือองค์นี้เรียกว่าปางพุทธกิจแรกคือปางตรวจสัตว์โลก ที่จะไปโปรดแล้วก็จะทำเป็นภูเขาจำลองนะ ตรงนี้นะจะมาทำภูเขาจำลองตรงนี้และจะมาตั้งเอาไว้ นี่เรามาดูตรงนี้นี่คือจะสร้างภูเขา นะ คือภูเขาจำลอง คือภูเขาองค์นี้ นะ นี่คือจะจะมาสร้างเป็นภูเขาตรงนี้นะภูเขา จะสร้างขึ้นไปแล้วพุทธรูปนั้นก็จะมายืนอยู่หน้าผา เดินหน้าภูเขานี่ อะไรเราคือจะมาสร้างตัวนี้ใครจะมาชม พระพุทธเจ้าพุทธรูปปางต่างๆทั่วโลกก็จะมาชมที่นี่ อ่าเรากลับมาดูที่นี่คราวนี้นะดูที่นี่นะจะได้รู้กัน พระพุทธปรางนี้เรียกว่าปางคลองราชซึ่งคนไม่เคยรู้จัก ไม่เคยมีในประเทศไทยมีครั้งนี้ครั้งแรกอันนี้เกิดขึ้นที่เมืองเวสาลีที่พระองค์ทรงไปปราบ ทุพพิฆภัยและโรคที่คนตายโหงตายหาเยอะแยะ แล้วเจ้าเมืองเวสาลีเลยยกให้ครองราชที่ครองราช แล้วก็บอกว่าให้พระองค์เนี่ยได้ครองราชแห่งเมืองเวสาลีพระองค์ว่าไม่ได้ เราสละราชบัลลังก์แล้วถ้าอย่างนั้นก็ให้ครองราชเจ็ดปีบอกไม่ได้ ถ้าเจ็ดปีไม่ได้ก็ขอเจ็ดเดือนเจ็ดเดือนก็ไม่ได้ขอเจ็ดวันพระองค์ก็เลยครองราชอยู่ที่เมืองเวสาลีอยู่เจ็ดวัน แล้วซึ่งไม่มีในประเทศไทยอันนี้ก็ กว้างนี่เมตรครึ่งสูงนี่สามเมตร อันนี้ก็จะประดิษฐานไว้ตรงนี้ ด้านหลังโน้นนะ นะ แล้วก็พระปางศรีหาสยาสองค์นี้ ก็จะมาวางตรงนี้ฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นพระสำคัญ อีกข้างด้านในจะ นำพระมหามุนี ซึ่งมีคนเคารพมากอันดับหนึ่งของโลกที่มันดาเลย์ประเทศพม่า ตอนนี้ยังไม่ได้มาอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นพุทธรูปเขาเรียกว่าพระเจ้าองค์ตื้อนะอยู่ในประเทศลาวที่เคารพที่สุด ฉะนั้นใครจะมาศึกษาเล่าเรียนก็ต้องมาตรงนี้นะส่วนรายการอื่นๆเราก็ค่อยว่ากันไป วันนี้ก็อนาคตก็ยังจะมีอีกหลายอย่างขอขอเชิญชวนพุทธบริษัทและสาธุชนทั่วโลก ได้มาร่วมสามัคคีนะรู้หน้าที่ทำหน้าที่เสียสละ ถือประโยชน์ส่วนรวมเป็นหลักนะรักษาพุทธศาสนารักษาสัจจะ มาบูรณะวัดโนนทองหลางสร้างศูนย์พุทธศาสนาและจารีตประเพณี ให้อุดมสมบูรณ์ก็จึงขอเชิญชักชวนทุกท่าน ร่วมบุญร่วมกุศลได้ที่ธนาคารกรุงเทพ บัญชีเลขที่หนึ่งสี่หก ศูนย์ห้าหก ศูนย์สองเก้าสาม และธนาคารกสิกรไทย บัญชี เจ็ดสองสองสองสามหนึ่ง แปดสี่ สามเจ็ด แล้วก็สุดท้ายก็ขอให้ สาธุชนทุกท่านนั้นเจริญด้วยอายุวันนะสุขภาละปฏิภาณธนสารสมบัติ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีจิตใจที่เข้มแข็งมีศรัทธามั่นคงในพระรัตนตรัยประกอบด้วยสติและปัญญา เป็นสัมมาทิฏฐิเป็นสัมมาทิฏฐิ ทุกภพทุกชาติที่เราเกิดได้เจริญวิปัสสนากรรมฐาน กำจัดอาสวะให้สิ้นไปถึงความพ้นทุกข์ คือพระนิพพานในอนาคตการอันใกล้ ด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ